เอาละครับสุดท้ายเซอร์ใหม่ก็เข้ามาจนได้นะครับนั่นคือนักจิตรกรนั่นเองนะครับเอาละครับตัวละครนี้มีอะไรบ้างเริ่มเกมมาเนี่ยครับเราจะมีพู่กันกับกระดาษนะครับกระดาษเอาไว้วาดรูป hunt นะอ่ะผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับ skill แรกเนาะคือเราเนี่ยครับจะมีกระดาษกับพู่กันครับ เอาไว้วาดรูป hunter ครับในการวาดเนี่ยครับไม่ใช่กดวาดปุ๊บแล้วเสร็จเลยนะเราจะมีการจ้องมองหน้า hunter ครับเป็นระยะเวลาหนึ่งก่อนเนาะ ค่อยที่จะวาดได้นะครับเมื่อเราวาดได้เนี่ยครับเราจะวาดแล้วก็ตั้งรูปภาพไว้แบบนี้นะครับพอ hunter เข้ามาเนี่ยครับ hunter จะติดสถานะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นะครับคล้ายๆกับว่าโดนสะกดจิตนั่นแหละและ skill ต่อไปนะครับเสียงสะท้อนแห่งความงามเนาะเมื่อเราวาดรูป hunter เนี่ยครับความเร็วในการเคลื่อนที่ของเรานะย้ำอีกครั้งนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ของเราจะเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ครับทับซ้อนกันสูงสุดคือสามขั้นนะสามขั้นก็คือ หกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับถือว่าเยอะอยู่นะ และ skill ที่สามนะครับรับรู้และใช้งานง่ายเนาะเมื่อเพื่อนของเราเนี่ยครับช่วยเราครั้งแรกนะย้ำนะครับครั้งแรกช่วยเราจากตรงไหนไม่ว่าสมมุติว่าเราโดนนั่งใช่ไหมครับจับปุ๊บโดนนั่งปั๊บแล้วเพื่อนของเรามาช่วยเลยเนี่ยครับพอเราโดน hunt จับอีกรอบนึงใช่ไหมครับและจับนั่งเราก็จะถูกนับต่อจากตรงนั้นนะครับสมมุติว่าเพิ่งนั่งได้ประมาณห้าวิก็จะถูกนับต่อจากห้าวินั่นแหละขึ้นไปนะครับ อะไรประมาณนั้นเลยเนาะถ้าใครไม่เข้าใจนะครับดูวิดีโอตรงนี้เนาะเห็นไหมครับเวลาถูกจับนั่งปุ๊บมันจะไม่ได้แบบเริ่มจากกลาง phase นะครับมันจะเริ่มจากจุดที่เพื่อนช่วยเรานะอะไรประมาณนั้นเลยนะครับและไปดู skill สุดท้ายกันดีกว่านะครับ skill ที่สี่เนาะเมื่อ hunter เนี่ยครับจ้องมองจนหมดความสนใจในรูปภาพแล้วมันจะแสดงตำแหน่งของนักจิตรกรให้ hunter เห็นครับเป็นระยะเวลาห้าวิครับก็นั่นแหละครับทุก skill ผมมองว่าอู้ตัวนี้มันเก่งอยู่นะเอาเรื่องเอาเรื่องอันนี้คือจบในการอธิบาย skill แล้วนะครับอันนี้จะเป็นการอธิบายเพิ่มเติมเนาะเมื่อ hunter เขาจ้องรูปภาพใช่ไหมครับเขาจะติดสถานะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ครับเป็นระยะเวลานานนะผมไม่รู้นะครับว่านานในที่นี้เนี่ยคือนานเท่าไหร่เขาไม่ได้บอกนะและเหมือนว่าวง skill เนี่ยครับเหมือนว่าวง skill เห็นไหมครับเหมือนตอนที่แบบ mechanic กำลังปั่นอยู่แล้วมีภาพของนักจิตรกรเนี่ยครับอยู่ข้างหน้าโดมและคราวนี้ hunter ก็ข้ามข้ามไปดูเลยนะแสดงว่าวงของมันเนี่ยครับค่อนข้างที่จะกว้างอยู่นะ โอ้เอาเรื่องครับผมมองว่าตัวละครเนี่ยถ้ามาอย่างนี้จริงๆนะผมว่าเก่งครับเก่งเอาเรื่องเลยแหละความเก่งอย่างแรกนะครับคือสามารถสะกดจิตและเหมือนว่า stun hunter ได้เป็นระยะเวลาหนึ่ง เวลาที่แบบไปช่วยเพื่อนหรือว่ายังไงอย่างเงี้ยเออเอาไว้ป้องกันได้ด้วยป้องกัน tele ได้ด้วยนะ แล้วผมมองว่า คือตัวที่สะกดจิตหรือว่า stun hunter ได้เนี่ยครับมันเก่งอยู่แล้วแหละเข้ามาแทบทุกตัวนี่คือมันอืมมันเล่นได้อะและยังเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้เราอีกโอเคแหละเริ่มเกมมามันอาจจะต้องเสียเวลาในการไปจ้องหน้า hunter หน่อยสักแป๊บหนึ่งแต่ผมมองว่าการที่ตัวละครนี้ทำแบบนี้ได้มันคุ้มนะและทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงครับว่ามันจะเข้ามาแบบนี้หรือเปล่าในตัวละครนี้ ผมก็รู้สึกว่าถ้าเข้ามาแบบนี้จริงๆนะผมว่าโกงเลยแหละโกงเลยแหละ แต่ก็นั่นแหละครับ ทุกคนคิดว่ายังไงมันโกงเกินไปหรือเปล่า มันเก่งเกินไปหรือเปล่า มันจะเข้ามาแบบนี้จริงๆเหรอ ก็นั่นแหละครับ เหมือนภาพวาดนะครับ จะมีอยู่ สาม ภาพนะ เราสามารถใช้ skill ได้ สาม ครั้งนะครับ ในการวาดรูปเนาะ แต่สิ่งที่ผมสงสัยอยู่ครับ คือเราต้องจ้อง สาม ครั้งเลยใช่ไหม แต่ดูจาก skill นี้ครับ ไอที่เพิ่มเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาบอกว่าทุกครั้งที่เราวาดหรือว่าจ้องเนี่ยครับ เราจะได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ นะ ผมก็คิดว่าเอออาจจะต้องจ้องวาดทุกครั้งแหละมั้ง อันนี้ยังเป็นข้อสงสัยอยู่นะครับ ต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งเนาะ และนั่นแหละครับผมอย่าลืมผมอย่าลืมไม่ลืม อย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะครับ